วันนี้เราจะมาดูแนวทางนะฮะการแต่งรถตู้ นะครับ ระดับ First Class นะครับ VIP First Class นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Commuter All New นะครับ เบาะข้างหน้าจะเป็น2ที่นั่งนะเป็นธรรมดานะครับเป็น manual นะครับ มีรองน่องนะฮะเป็น manual นะครับ แถวที่1แถวที่2แถวที่3เป็นรางสไลด์ทุกแถว นะครับ นะ ข้างไฟข้างไฟบนหลังคานะเป็นไฟรุ่นใหม่ นะครับ แอร์จะอยู่ด้านข้าง นะครับ พร้อมแอร์ดิจิตอลนะครับ แผงควบคุมสวิตช์ไฟการทำงานนะฮะในรถทั้งหมดนะครับ นะ มีบาร์ นะครับ จอ Android นะครับ ปีไมค์คาราโอเกะ นะครับ ด้านหลังเป็นรางสไลด์ นะครับ สามารถสไลด์ด้านหลังกดลงนะครับ ข้างหน้านะฮะสามารถยกขึ้นแล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เบาะภายในจะเป็น2 3 4นะครับ11ที่นั่งนะครับ มี ไฟทางเดินนะครับ เวลาเราเปิดประตูปุ๊บนะเป็นไฟส่องเท้า นะครับ มีไฟด้านข้างเวลาที่กลางคืนเปิดขึ้นมาแล้ว มันจะไม่แยงตานะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นแสงไฟ นะข้างซ้ายด้านขวา สวยๆครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณครับ